เอาเนี่ยผมสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับผมผมริว ที เอช ยี่สิบแปดนะครับก็วันนี้เรามารีวิวเซิร์ฟเวอร์ไอ้รีวิวเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า StillCraft MMO นะฮะก็ชื่อนี้มันบ่งบอกอยู่แล้วครับผมว่าเป็นแนว MMORPG เออเอา ไอเรานึกว่าเราจะตายเว้ยเราไม่ตายเราโหดไปละผมนี่โหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วนะฮะแหมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับโอเค อ่ายินดีต้อนรับสู่ อ่า StillCraft MMO ขอให้สนุกกับเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับกรุณาอ่านป้ายอะไรวะ ป้ายด้วยครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นแนว MMORPG แบบเต็มตัวเลยนะฮะนี่นะครับโอเคเป็น Minecraft Version หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดสิบ เลยนะฮะดูด้านบนกด tab ได้นะครับโอเค Sheep อ่า พี เอส หาได้จาก Sheepland นะผม right click เพื่อเข้าสู่ Sheepland เรายังไม่ไปนะฮะนี่นะครับเราต้องรับอาวงอาวุธอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยว อันนี้ระบบต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์ครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราแรกมาดูมาดูก่อนก็ได้ครับอันแรกครับ วิธีเล่นเริ่มต้นแล้วก็ระบบ skill ฮะนี่รับมาเรียบร้อยเรามาเปิดอันแรกก่อนครับวิธีเล่นเริ่มต้นครับ รับของฟรีก่อนบนเรือรับ quest ที่ quest หลักกัปตันกดเลยหนึ่ง yes เราจะได้ quest ไปหา โอเค รับ quest บนเรือเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว บนเรือบนเรือข้างบนเหรอเราเมื่อกี้เราขึ้นไปไม่เห็นมีเลยอะ หลอกลวงผู้บริโภคเปล่าเนี่ยนะครับ ด้านล่างนี้เป็นโอ้น่ากลัวว่ะอย่างกับเกมอารยาไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับโอเคเอาละเรามาดูเรามาดูทางด้านนี้ครับผมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ฟึบฟึบ ผู้เล่นใหม่ รับ quest ที่นี่ก่อนเลยอ๋อข้างบนทั้งหมดนี้มันเป็นเรือนี่หว่าโหผมก็ลืมไปนี่ไปเลย quest หลักกัปตันนะผมวิธีรับก็กด yes นะครับถ้าเกิดไม่รับก็กดสองครับเป็นกด cancel นะฮะสวัสดีอัศวินน้อยลงเรือแล้วไปผจญภัยกันเลยทับ yes ครับ yes นะครับไปพบ quest หลักทหารที่ปากทางตีมอนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปแล้วกันนะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ก็ไปดูคลิปแอดมินมานิดหนึ่งนะฮะโอเค กดรับฟรีคุกกี้ยี่สิบชิ้นทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะฮะรับมาก่อนครับแจกของฟรีครับ อ่าเยี่ยมรับมาเลยฮะดาบหนึ่ง อี เอ นะครับแล้วก็ชุด เอา อันนี้แหละฟรีแอค เอาเป็นแอคเหรอธนูมาครับแล้วก็ ไม่มีลูกธนูให้เหรอแจกสัตว์เลี้ยงอ่ารับอ่าเป็นฟรีเพชรมาครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายด้วยเลยนะฮะ เยี่ยม อะไรครับแจกของฟรีแจกของฟรี รับมาแล้วฮะเป็นดาบกับเอ้ยเป็นดาบกับธนูนะฮะเปิดวางไปครับอ่า คลิกแล้วกด shift แล้วคลิกขวาได้นะฮะใช่ไหมแล้วก็กดเปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยงได้ครับผมเช่นจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีอะ หกริวทีเอช ยี่แปดได้ไหมเป็นสีได้ปะได้ด้วยสุดยอดเลยครับเลเวลหนึ่งอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ เอาละ status สัตว์เลี้ยงแล้วก็มีเลือดทั้งหมดยี่สิบนะครับผมโอเคแล้วก็อันนี้นี่เป็นเพชร skill point นะครับผมโอเคฮะ อันนี้คีย์สัตว์เลี้ยงได้ด้วยว้าวสุดยอดเลยฮะคุณผู้ชมโดดได้ด้วยเอาติดใจแมงมุมเดี๋ยว โอ้ลูกพ่อนะครับโอเค เราสามารถเก็บมันได้ฮะ กลับอ่าก็คือการเก็บนั่นเองนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงแอดมินเว้ย เอาตีไม่ได้ได้ของออนไลน์เอานึกว่าสัตว์เลี้ยงแอดมิน อุตส่าห์มั่วนะผมนี่ครับรับ อี เอ็กซ์ พี ฟรีนะครับผมสี่สิบ อี เอ็กซ์ พี ทุกๆอ่าสองชั่วโมงครับ ป้าบ ผมตีใครวะ ผมตีใครวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตีอะไรอ่ะเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> what ช่างมันเลยครับผมตีอะไรก็ไม่รู้นะครับรับ อี เอ็ก พี แล้วครับเนี่ย รับยังอ่ะ จะรับอ่ะอ๋อกดรับอย่างนี้ได้เลยนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะครับ สิบบาทอะยังไม่เอานะไม่เอาสิบบาท ทำไมมีปีกไม่ได้ปีก เฮ้ยเอาละแลกของออนไลน์ครับ online point ซึ่งเมื่อกี้กดรับได้ อี เอ็ก พี นะครับรับกล่องสุ่มทุกสองชั่วโมงนะฮะช่างมันครับ online point ครับผมซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีครับ Steel Helmet ครับห้านะฮะอืม สวัสดีจ้ะ Halloween PVP ครับผมนะครับไม้เทพเจ้า Halloween Price หรือ พี เอส ว่า พี เอส ดีเนาะนะครับโอเค ประจำวัน name ประจำวันศัตรูนี่คือที่ทำอะไรวะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ เจ้าคงเก่งมากพอแล้วลองฝีมือกันหน่อยไม่เอา ผมเป็นเด็กใหม่นะครับโอเค ไอเทม PVP อ๋อนำไม้มาแลกได้นะครับผมอ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับโอเคเซิร์ฟเวอร์นี้เวลาเราไป PVP นี่เราน่าจะได้ไม้มานะคุณผู้ชม แต่ของเรากากอยู่เลยผมเป็นเด็กใหม่จะให้ผมไปประลองฝีมงฝีมือมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมนะครับโอเค ในเซิร์ฟเวอร์นี้รู้สึกว่าถ้าเกิดอ่าเราเลเวลขึ้นหนึ่งหนึ่งอันเนี่ยนะครับมันก็หัวใจจะขึ้นไปทีละหนึ่งหนึ่งหัวใจด้วยนะฮะอ๋อประมาณนี้เนาะนะครับโอเค แจกสัตว์เลี้ยงนี่รับมาแล้วฮะโอเคหิวด้วยแล้วหิวก็กินนะฮะ <coughs> อันนี้คือแลกโกครับผมโกสามารถนำไป up level สัตว์เลี้ยงและ skill ได้นะครับและยังนำไป heal สัตว์เลี้ยง <coughs> และชุบชีวิตได้นะครับ <coughs> แป๊บนึงนะฮะ <coughs> ตีติดคอนะครับโกสามารถนำไปซื้อของจากคนอื่นได้นะครับซื้อจากที่คนอื่นตั้งร้านค้านะครับผู้ที่แลก อะไรแลกเงินเป็นคอนเอ้ยแลกเงินเป็นโกครับผมแล้วไปแล้วไม่สามารถแลกไปเช็คเงิน ไม่สามารถแลกคืนได้อ๋อเช็คเงินได้ครับมันนี่ฮะ แม่จากที่แม่งงอยู่แล้วผมยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยครับผมนะฮะ ร้อยบาทอ๋อสามารถนำมาแลกเป็นเงินได้ครับผมซึ่งแอดมินก็บอกว่าในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณนำสัตว์เลี้ยงของคุณขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้ปาบ แล้วคุณโดนตีตายเมื่อไหร่นี่คือคุณจะเสียเงินหนึ่งร้อย point ทันทีนะฮะอ่านะครับเป็นการแบบว่าชุบชีวิตสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับที่น่ารักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมตายเอ้ยสัตว์เลี้ยงผมตายใช่ไหมผมจะปล่อยแม่งเลยเราจนไงนะครับอันนี้คือร้านขายอาวุธครับ ซึ่ง part นี้ผมก็อาจจะไม่ได้ทำ quest ให้ดูนะฮะมีแค่ quest เดียวแหละไอ้ quest เริ่มต้นในกัปตันอะไรสักอย่างครับผมแต่ว่า ถ้าเกิดผมจะทำเนี่ยอยากให้ผมทำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคอมเมนต์บอกด้านล่างเลยครับผมว่าอยากดูต่อหรืออะไรประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะฮะไม่ใช่จัดให้ดิแอดมินจัดให้เลยเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวเราอย่าลืมมาเล่นกันด้วยครับผมสำหรับคอที่ อ่าคนที่เป็นคอของ MMORPG แบบเต็มตัวอย่างนี้นะฮะร้านขายชุดเกราะครับผมชุดเกรร้านขายชุดเกรมันน่าเข้าไหมเนี่ยนะครับนี่นะฮะ ยี่สิบบาทครับเป็นชุด Newbie Helmet ครับนี่นะฮะ เรามีแค่สิบบาททั้งตัวเองครับผมเราสามารถไปแลกได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปแลกครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปนะมีหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อย point ผมนี่เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะชุดก่อนนี่ไว้ที่หลังดีไหม ไว้ที่หลังดีกว่าครับรอเรารวยก่อนนะฮะโอเค อันนี้คือ top kill ครับผมอันดับหนึ่งก็เป็นใครวะ ใครก็ไม่รู้นะครับเป็น sheep นะครับประจำวัน บนกระต่ายขนกระต่ายมากกว่านะน่าจะให้เราไปตีกระต่ายซึ่งเรายังไม่ไปครับโอเคฮะอันนี้คืออะไรจ้าวันนี้จะ เอ็น พี ซี จ๋า Aqua Affinity Affinity ทำอะไรอะ ราฟิตอ๋อให้เราตกปลานะครับผมอันนี้ก็เป็น quest ตกปลานะคุณผู้ชม อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ เบ็ <coughs> ดปลาอันละหนึ่งร้อยบาทอืม เสียงไอผมอาจจะดังเข้าไปในไมค์นิดนึงนะขออภัยด้วยครับผมแล้วก็มีคนคอมเมนต์โอ้โหมันไม่นิดไล่แซดเนี่ย เออขอโทษด้วยจริงๆครับ เอา quest อะไรอะ quest เสริม quest หาหอคอยก็คือ quest พวกนี้ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะมีแบบว่าปะปนกันไปนะครับ มันจะมีแบบว่าแอบตามจุดนู้นจุดนี้นะครับร้านขายอาหารครับเข้ามาดูเลยฮะ หิวอีกแล้วว่ะแม่ง เฮ้ยดูช่องหิวไม่ได้ด้วยครับช่างมันฮะ ปาบ ปาบ อิ่มยังยังไม่อิ่มอีกเหรอโขยบ้าเอ้ยจะหิวอะไรขนาดนั้นวะ อืมนะครับสิบบาทคุกกี้สามสิบสองอัน bread เอาดีไหม อันไหนดีวะนะครับ เราดูไม่ได้แล้วก็ใช้นี่ดีไหมฮะเดี๋ยว อันนี้ก็ได้นะผมว่าโอเค โอเคสิบบาทก็ซื้ออาหารไปกินนะครับธรรมดาทั่วไป วัดดีจ้ะสลามเอ้ยสลามเดี๋ยวเดี๋ยวมันตีเราตายนะฮะคุณผู้ชม ใช้มือตีมันรัวๆเลยฮะอืม อืมอืมอืม เห็นเขาบอกว่าเวลาโยนของปุ๊บมันจะหล่นติดตรงพื้นอ่านี่ไงเท่มากครับผมแล้วก็มีคำว่า slime ball ขึ้นนะฮะสุดยอดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณทิ้งของเนี่ยไปประมาณสิบวิเนี่ยคือมันจะหายไปเลยครับเดี๋ยวเราลองมานับดูนะฮะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปาบ ไม่หายช่างแม่งเก็บเลยฮะ โอเคขายของที่ drop จาก monster ครับฟืบ สวัสดีจ้าผมมีของมาขายเสียฟืบนะครับ สามสิบหกอันเท่ากับสิบบาทครับโอ้โห ค่าให้ตายเลยเนี่ยคุณผู้ชมไม่เป็นไรครับดาบฟรีครับรับได้เรื่อยๆนะฮะ ทางขายอาหารดูแล้วผมคนขายก็เป็นซอมบี้ติดเชื้อด้วยนะฮะ new item สามารถซื้อได้นะฮะ sword คาตานะอ๋อคือแบบว่าเป็นการโชว์หรือว่าโฆษณาอะไรประมาณนี้นะครับ กล่องสุ่ม item ทั้งหมดครับ อันละห้า point นะครับของเติมจ้าอ๋อนี่คือโซนของเติมนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยครับ สัตว์เลี้ยงเทพ ไก่ครับ เลือดยี่สิบห้าโอ้ หมูน้อยเลือดสามสิบครับ โกแรบบิทเลือดสามห้าอ๋อคือมันจะเพิ่มไปทีละห้าเรื่อยๆครับผมแต้ม skill นี่แถมให้ห้าสิบเลยล่ะ ว้าวเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ item อื่นๆครับก็เป็น upgrade stone ครับ upgrade stone เช่นกันครับแบบว่าเอาไว้อัพของได้ครับ spawn level ยี่สิบ slime boss อันนี้คือเอาไว้ตีนะฮะ นี่สามารถเอาไปตีแบบว่าที่ที่มันไม่มีคนได้นะครับโอเคอะไรวะสามารถเติมเงินได้ที่อันนี้คือสามารถเติมได้ที่เว็บเลยนะฮะแล้วก็ซื้อของซื้อของผ่านเว็บกันได้เลยนะครับโอเค ใครวะโอเคครับผมกันจาเหรอเดี๋ยวกันจาเดี๋ยว แลกขวด อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผมสามารถนำแคมมาแลกได้ครับ ริวเจสแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่ออกมาทูมันนี่ครับห้าสิบบาทครับ เรามาดูของในเซิร์ฟเวอร์นี้กันฮะ ฟึบฟึบรองเท้านักธนูครับ ห้าสิบบาท ดีครับริวเจสยี่สิบเก้าสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะนะครับโอเคผม อันนี้คือ ทูมันนี่เก้าสิบบาทครับนะฮะ เก้าสิบบาท อ่าร้อยห้าสิบบาทครับ สามร้อยบาท นี่ครับ คาตานะราคาก็จะมีหลายๆราคาผมมีสามร้อยบาทนะผมมีอ่าร้อยห้าสิบหรือว่าจะเป็นหลักพันก็มีมีปะวะอันนี้มั่วเอานะยังไม่ได้ไปเช็คหน้าเว็บเลยนะฮะแต่ว่าพูดไว้ก่อนนะผมนะครับ แล้วใครมันทำฟ้าผ่าบ่อยจังวะ แกะเปลี่ยนสีให้ผมก็สามารถนำแกะมาเปลี่ยนสีกันได้นะฮะ เป็นสีแดงเอยสีดำเอยนะฮะแล้วก็เป็นสีชมพูสี orange ไอ้สีส้มนะครับสีม่วงนะฮะสีสีฟ้าสีเขียวอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> โอเค ซ่อมของฟรีฮะ เราสามารถซ่อมซ่อมได้เรื่อยๆป่ะวะ อ๋อคือซ่อมได้เรื่อยๆนะฮะโอ้สุดยอดเลยครับ ยกเลิก quest นะอ๋อนี่ไงทหารหวัดดีจ้าป้าบได้เลยฮะได้ อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดยี่สิบครับแล้วก็สามารถรับ quest ได้อีกนะฮะนี่ครับ quest เริ่มผจญภัยเราลองดูครับ ข้าคิดว่าเมืองนี้เริ่มมาใกล้ความชั่วร้ายเจ้าเท่านั้นแหละที่ช่วยได้โหผมเห็นช่วยหลายคนแล้วอย่ามาโกหก <laughs> yes ฆ่าสลามสิบห้าตัวลองฆ่าดูครับป้าบ ป้าบ ป้าบป้าบไม่ตายวะ ป้าบคือเราจะเราอย่าตีรัวมากครับผมตีอย่างเงี้ยปุ๊บ ให้มันเลื่อนรถพอฮะ อย่างเงี้ยผมก็คืออย่าตีรัวเกินไปนะครับเกิดใหม่ละ เกิดใหม่ละเกิดใหม่ละเกิดใหม่ละ เราสามารถใช้ skill ได้นะครับคุณผู้ชมโดยการกดคลิกขวานะครับอ่าแต่ตาม quest อันนี้ให้ดูสัก quest หนึ่งแล้วกันนะครับ ฆ่าหมูได้เปล่าวะ อย่างงี้หมูโหมันวิ่งหนีว่ากากมากเลยไอหมูน้อยเออ เออเออ อยากมีลูกธนูจัง เออเออเอออืมอืมค่าเลเวลห้านะเว้ยเลเวลห้านะเว้ยนี่แน่อืม เยี่ยม เกิด พวกสลามมันก็จะเกิดแถวๆนี้นะฮะอืมโอเค ใช้ได้ใช้ได้ คนอื่นเขาตีมงตีหมูกันหมดแล้วผมยังต้องมา นั่ง ตีสลามอยู่เลยนะเว้ยเฮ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 ้ย <coughs> ถ้าเกิดเราเอาคลิกรวมมากๆเนี่ยมันจะมีอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะฮะ โอเค เวลาเช็ค quest ว่าเราฆ่าไปกี่ตัวแล้วก็ทับ quest ครับ เยี่ยมสิบเอ็ดตัวแล้วฮะอีกสี่ตัวครับหนึ่งสอง สามพวกนี้น่าจะตีประมาณสามทีตายนะฮะคุณผู้ชม หนึ่งสองสามห้าโอเคหนึ่งสองสามห้าถ้าเกิดตีโดนจริงๆก็ สี่ทีสามทีก็ตายแล้วครับเอ้ยสามทีตายนะฮะ <coughs> โอเคครบแล้วครับก็ไปคุยกับไอ้ถ่านเหมือนเช่นเคยครับปาบ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา what อะไรอีกวะเนี่ยแม่งรอก่อนฮะอ๋ออ๋อ quest เราเสร็จแล้วเหรอวะ เราได้อะไรบ้างอะทำ quest เสร็จไปแล้วครับอ๋อได้สาม e ได้สามสิบ exp ครับผมนะฮะอ๋ออย่างนี้นี่เองครับความวุ่นวายนี้ได้ทำอะไรวะ เดี๋ยว เราลองรับ quest ที่หนึ่งดูครับเอาใหม่ฮะ ความวุ่นวายของชาวบ้านทำอะไรวะ ฆ่าวัวสิบแปดตัวเดี๋ยววัวฆ่ายากป่าวะ อืมลองลองทำ quest ดูนิดนึงครับ เดี๋ยวนะปืบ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 โอเคฮะ เดี๋ยวเราเข้ามาทำ quest ต่อก็ได้ครับผมเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเดินดูรอบๆก่อนฮะ ราคาบ้านเช่าซึ่งในบ้านจะมีหนึ่งกล่องใหญ่ให้เก็บของได้ให้ผม cash ห้าฟองเท่ากับสามวันครับ อ๋อคือเช่าเป็นรายเดือนนะฮะ ผมแนะนำไม่เช่าเป็นสี่สิบฟองนะครับเพราะว่าคิดดูนะ เฮ้ยมันก็พอๆกันนี่หว่า เอาง่ายๆคุณเช่ายี่สิบ สิบห้าวันขึ้นไปเนี่ยคุ้มนะครับเพราะว่าคุณเช่าสิบวันนี่ไม่คุ้มแล้วนะครับให้เช่ายี่สิบวันกับสี่สิบวันขึ้นไปนะฮะถ้าหมดเวลาเช่าแล้วยังมีของในกล่อง อยู่แอดมินขอลบนะครับ เพิ่มกล่องใหญ่กล่องละ cash เก้าก็เก้า cash เนี่ย cash เก้าฟองครับผมระยะเวลาตลอดการเช่าบ้านนะครับโอเคก็สำหรับคนที่คิดจะเช่าผมแนะนำให้เช่าตลอดนะครับเพราะว่า คือคุณต้องไว้เก็บของไงบางคนนี่มีของเยอะมีดาบนู่นนี่นั่นนะฮะก็สามารถนำไว้เก็บของได้นะครับโอเค ผ่านแล้วอันนี้ผ่านเลยนะฮะ มีมี quest อะไรอีกวะเนี่ยเดี๋ยวเราฆ่าปลาหมึกเหรอ เรามาดูเอ้ยหิวแล้วหิวแล้วกินขนมปังก่อนอุตส่าห์ซื้อมาแม่ไม่ซื้อไม่ใช้ก็กระไรอยู่นะครับกินก่อนโอ้โหเดี๋ยว นี่ผมกินในนี่เลยเหรอวะ what the fuck อืมโอเค อันนี้ตียากป่ะตายยากไหม มันตายง่ายครับใช่ไหม โอ้โหเลือดเก้าร้อยกว่าไม่เอาดีกว่าแม่งเลือดแม่งตั้งสี่พันฮะคุณผู้ชม โอ้โหเลือดเยอะมากอะไม่เอาดีกว่า เศษซากเรือ ซากเรือได้กล่องสุ่มครับสวิตช์เคสนะฮะ ซึ่งมันตายยากมากๆเลย ชั่วโมงเลียว ชั่วโมงเลียวเลียวจริงๆเลียวจนเลวเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคอันนั้นคือหุ่นเลยปะ เดี๋ยว เราเข้าไปสำรวจอีกรอบนึงก่อนนะฮะคือทางด้านนี้ผมคิดว่าผมน่าจะสำรวจหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเหลือทางนู้นนะที่เรายังไม่ได้ไปครับแล้วก็บ้านหลังนี้ร้านขายยาครับผมสวัสดีครับ หนึ่งร้อยบาท ต้องมาสุ่มยาอีกแล้ววะเฮ้ย นะครับโอเคแล้วก็สามารถนำของไปขายได้นะครับสลามสิบเอ็ดอันขายได้ไหม เออว่ะมันต้องสามสิบหกอันขึ้นไปนี่หว่านะครับโอเคคุณผู้ชมฮะ ดูไปแล้วเรียบร้อยดูไปแล้วนะฮะก็ ร้านขายอาวุธนี่ของมันกี่บาทวะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะฮะ quest หาหอคอยจะต้องไปหาสัปดาห์ดูมาหาหอคือจะบอกพิกัดด้วยนะครับ เอ็กซ์ ห้าเก้าศูนย์ นะฮะ ร้านขายชุดเกราะยังไม่ไปครับผมอยากดูร้านขายอาวุธใหม่อีกรอบหนึ่งครับว่า ดาบเลเวลห้าถึงสามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบบาท damage เจ็ดจุดเจ็ดห้าแรงกว่านี้หนึ่งเองอะ อันนี้หนึ่งร้อย damage สิบสองจุดเจ็ดห้าแต่ต้องเลเวลสิบขึ้นไปนะครับซึ่งมันก็ยากสัสๆเลยนะฮะ แล้วก็เอ้ยจริงๆเราก็มีเงินอยู่นะเอาไว้ซื้อได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอหาหอคอยก่อนนะฮะว่าหอคอยอยู่ไหนเผื่อเราจะได้ของดีๆกับเขาบ้างนะฮะคุณผู้ชม ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์เดี๋ยวนะทางไหนวะทางนี้อ่ะ ใช่เลย โดนใจฉันอ๋อนั่นไงเจอแล้วทางนี้นี่มันเป็น quest ที่แบบยากมากเลยฮะคุณผู้ชม ได้เหรอเอ้ยเศษซากเรือได้มาแล้วเอ้า โอ้โหกำลังโดเลยอะไรวะ ไอ้ถูสีอุตส่าห์โดของคนอื่นมาแม่งอะไรวะ มาลองแรกดูครับว่าเราจะได้อะไรฮะ เศษซากเรือครับ ลองดูครับปึ๊บ โอ้ยได้เงินเหรอเฮ้ยเจ๋ง เยี่ยมขอให้ได้เงินหนึ่งร้อยอ่ะ โอ้ได้สิบบาทก็สิบบาทวะ แม่งอีกกล่องหนึ่งฮะ เพราะบางคนมันเลือดเยอะไงมันของเยอะไงครับผมเศษซากเรือเฮ้ยสามสิบบาทเอา สิบบาทมาทำไม มาทำไมให้ไอ้บ้านนาล่ะนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมาโอเคเดี๋ยวผมขอไปซ่อมของเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอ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 โดเลยโดเลยไปสุ่มเงินต่อก่อนนะคุณผู้ชม เฮ้ยไม้ drop อ๋อมันมีไม้ drop เรื่อยๆวะ เยี่ยม อ๋อตอนนี้คือมันจะมีไม้ drop นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองตีครับ ถ้าเกิดเราตีเงี้ยมันจะ drop ไหม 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 drop ไหมจะ drop ไหมจะ drop ไหม drop จะ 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 drop ไหม drop อันอื่นมีเปล่าวะโอ้กระตุกกระตุกโอเคฮะ เดี๋ยวเราก็มาแลกของกันครับมันก็เป็นเทคนิคการหาเงินอีกแบบหนึ่งฮะได้สี่กล่องเลยครับเดี๋ยวขอกินอาหารก่อน แม่เรารวยแล้วผมรวยแล้วฮะได้มาทั้งสี่กล่องกล่องละสิบบาทก็สี่สิบแล้วฮะ เหมือนรวยมากเลยนะโอเค ถ้าโชคดีเราก็จะได้สามร้อยนะใช่ป่าวะหรือหรือร้อยเดียววะ ร้อยเดียวก็ร้อยเดียวฮะ เฮ้ยได้สามสิบป่าวะ ที่อย่างนี้มันอยู่ตรงสิบบาทไอ้บ้าเอ้ย แม่ เฮ้ยสามสามรัวเลยเว้ยสามรัวได้สามแน่นอนจ้าสามสิบแล้วฮะ คุ้มฝุดๆไปเลยนะฮะ มาดูกล่องนี้ครับจะได้ร้อยหนึ่งเปล่าเอ้ยร้อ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 ยมาร้อยมา ไอ้ fuck you fuck you very much fuck you very much แม่ง โอ้ยช่างมันดีกว่าเราไปทำอย่างอื่นดีกว่านะคุณผู้ชมป่ะ เศษซากเรือนี้ก็ทำให้เรามีเงินอยู่พอสมควรเลยฮะ มีเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทกับอีก ร้อยแปดสิบอะเหมือนเยอะมากเลยนะร้อยแปดสิบ ขี่สัตว์เลี้ยงดีกว่า ขี่สัตว์แม่งเลยครับโอ้ไวกว่าเดินเยอะเลยฮะคุณผู้ชม อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหอคอยเดี๋ยวเราไปหอคอยก่อนนะฮะ หอคอยอยู่ไหนนะทางนี้ใช่ไหมโอเคไปทำ quest ต้องหอคอยก่อนนะคุณผู้ชมครับถ้าเราขี่สัตว์เลี้ยงนี่คือมันจะขึ้นทางพวกนี้ไวมากครับผมโดยที่ไม่ต้องโดดเลยฮะเก็บก่อนเดี๋ยวตายเอาไว้ขี่ได้อย่างกับรถมอไซค์เอ้ยอย่างกับรถจักรยานยนต์เนี่ยครับ มันต่างกันตรงไหนวะ เฮ้ย โอเค แล้วผมต้องขึ้นไปหาใครวะอ๋อนึกว่าต้องปีนขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ทำไงต่อ เข้ามาแล้วไงต่อ สัปดาห์ดูม ได้มาสิบบาทคูณสองอัน ตอนนี้มีสองร้อยแล้วฮะเงินเนี่ย เยอะจังนะครับ โอเคนะครับผม โอเค เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ MMORPG ของ StillCraft แห่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปลองดู PVP หนึ่งรอบนะฮะ spawn เลยฮะ ป้าบรอห้าวิ แต่ในใจจริงๆเราอะนะ เราก็อยากทำ quest PVP นะเว้ย ไม่ใช่ดิ เราก็อยากทำ quest ไอ้นี่ อะไรนะไอ้ quest วัวไปทำ quest วัวดีกว่า พูดถึงแล้ว PVP นี่เอาไว้ part หน้าแล้วกัน เพราะว่าเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ระบบเช็คเงินไงล่ะ เงินธรรมดา เอ๊ะเดี๋ยวผมขอรอเลเวลสิบก่อน เฮ้ย เราซื้อดาบไปเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ ซื้อดาบไปเลย อุ๊ย เงินเงิน เดี๋ยวจะโด ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเขาด่าเรานะฮะ เลเวลสิบ เลเวลยี่สิบ หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวขอไปแลกก่อนฮะ วิธีการแลกเงินแลกตรงไหนเนาะ ตรงนี้หรือเปล่าครับ อ๋อ นี่ไงแลกเงินครับ สิบแลกเป็นร้อย โอเค เยี่ยม เยี่ยมกูส เยี่ยมกูส ซื้อไปก่อนเลยครับผม เดี๋ยวรอเราเลเวลขึ้นก็เดี๋ยวค่อยจัดการนะครับ ธนู มีธนูจริงนะ แต่ว่าไม่มีลูกธนูครับ นะฮะ มีไว้ก็เท่านั้นแหละ steel axe โอเค damage สิบนะฮะ จัดไป โอเคครับผม เราไปต่อกันเลยดีกว่าฮะ ไปตีวัวครับผมทำ quest วัวก่อนฮะ เผื่อเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ไวขึ้นนะครับ slime นี้ อี เอ็กซ์ พี มันก็ยังกากอยู่นะผมว่า อืม อืม เออ เออ ได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่วะ เลเวลเจ็ดอยู่เลยฮะตอนนี้ ซ่อมของก่อนเดี๋ยวนะซ่อมของก่อน เดินมาใกล้ๆไปแล้วก็กดคลิกขวาครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมขอ ตีวัวนะฮะ ซึ่งมันก็ตายยากอยู่นะผมพอสมควรเลยฮะ แล้วมันวิ่งไวด้วยดูดิ ดูมันวิ่งดิ ดูมันวิ่งดิ ตายเลยฮะ ยังไม่ตายอีกโอ้โห อย่าเพิ่งวิ่งดิ โอ้โห ดูมันวิ่งคุณผู้ชม ได้แล้ว โอ้โห ก็จะได้แต่ละตัวฮะคุณผู้ชม แม่ ยากเย็นแสนเข็ญจริงๆเลยนะฮะเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวไปไหนละ ไปไหนละ ไปไหนละ ตายไป ตายไป กากเอ้ย โอ้โห ทำไมมัน damage มันแรงจัง มันไปเอาดาบมาจากไหนวะ ดาบไม้อะไอ้ดาบหินอะ อืม ไปเอามาจากไหนวะ มันน่าจะมี quest ง่ายๆทำอยู่นะคุณผู้ชม เฮ้ย อันนี้อะไรวะ สำรวจก่อน สำรวจ สำรวจ แลกเงินคิดภาษีอ๋อ นี่คือแลกเงินแบบคิดภาษีนิดนึงนะฮะ ข้างล่างมีอะไรวะ ยินดีต้อนรับสู่คาสิโนนะครับ เอ้ย เรามาเล่นอันนี้ดีกว่า เผื่อเราจะรวยบ้าง หนึ่งกล่องเปิดได้สามครั้ง ปึ๊บ สิบบาท เอ้ย มันน่าโดนเว้ย น่าลองมากๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะต้องลอง ต้องจัดและ ต้องจัดและนะครับ โอเค ขึ้นมาด้านบนก่อนฮะ เอาละ เดี๋ยวเราไป ไปลองเล่นคาสิโนดูครับผมก่อนจะจบคลิป quest วัวนี่ไว้ก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวเออ นี่มา มานี่ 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 เอาค้างเลยเหรอ ตายไป เฮ้ย เอาละครับ เดี๋ยวเราลองไปแลกเงินมาก่อนนะฮะ แป๊บหนึ่งครับ เงินจ้า เงินจ้าอยู่ไหนจ้า เงินอยู่ไหนจ้า ตีแวะแวะตีนี่แวะตีนี่ด้วยเลยนะครับโอเค เราก็กลับไปแลกเงินก่อนนะครับอืม ลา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 เดี๋ยวกินก่อน กินอันนี้แล้วกันครับ แงมแงมแงม อะไรหอจังเลย คนมันไปเอาดาบหินมาจากไหนวะ หรือว่าอันเนี้ยอันนี้มันก็ไม่ใช่นี่เดี๋ยวนะ quest quest ฆ่าวัวสิบแปดตัว เดี๋ยวดาบหินมาจากไหนเนาะมันน่ามันน่าจะมีที่รับดิร้านขายอาวุธ อะไรวะตรงไหนวะ เดี๋ยว ฟึบ ไม่ได้อะ ไม่ได้ล่ะ โอเคช่างมันฮะโอเคครับผมเดี๋ยว ผู้เล่นใหม่ shop แจกดาบ หรือต้องใช้ดาบนี้วะมันก็มันเฉยๆนะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีเจ้าโจ้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ ปึ๊บเดี๋ยวเผื่อมีคนอยากดู PVP ตอนนี้ผมก็วาร์ปมาที่ลาน PVP เรียบร้อยแล้วนะฮะ PVP มาได้เออท้าทายด้วยเวยท้าทายท้าทาย PVP มาได้โอ้โหเดี๋ยว เลเวลยี่สิบเอ็ดเลยเหรอเลเวลในเซิร์ฟเวอร์นี้เก็บค่อนข้างจะยากเลยนะผมต้องขยันเล่นหน่อยนะฮะอืมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวปีนได้ด้วยอ่ะปีนได้ โอ้โหแค่โดดนี้ก็จะตายหาอยู่แล้วไปท้าเขาอีกนะฮะนี่ก็คือ map PVP ของเขาผมสำหรับคนที่สนใจก็มาจัดกันได้ผมโอเคไปแล้วของจริงไปแล้วบายจ้าฆ่าตัวตายโชว์ด้วย เออตายแม่งเลย
ไปละ fuck you.